รู้ทันวงจรพืชกระแสตอนพืชกระแสคือ เชื่อว่าหลายคนที่เป็นเกษตรกรต้องเคยผ่านการปลูกสิ่งที่เรียกว่าพืชกระแสกันมาไม่มากก็น้อย บางคนก็เรียกเท่ๆว่าพืชเศรษฐกิจใหม่ ตัวอย่างเช่นกล้วยคาเวนดิช โกโก้ อินทผลัม ใหม่ๆหน่อยก็กชกทอะไรพวกนั้นน่ะ อันนี้พูดไม่ได้เดี๋ยวช่องบิน สาเหตุที่คนส่วนใหญ่ผ่านการปลูกมาก็มีทั้งรัฐบาลสนับสนุน หรือการประโคมโฆษณาในสื่อเกษตรทั้งแพลตฟอร์มโซเชียลออนไลน์หรือหนังสือต่างๆ และความคาดหวังของเกษตรกรจากการถูกขายฝันก็คือรวย โอกาสทองมาแล้ว ไม่รวยตอนนี้แล้วจะรวยตอนไหน ต้องรีบปลูกก่อนคนอื่น บอกลาความจนกันสักที แต่ความเป็นจริงมันช่างโหดร้าย เพราะเราเห็นเกษตรกรกี่คนกันที่รวยจริง ขีดเส้นใต้ชัดๆนะ เกษตรกร ที่เราเห็นกันส่วนใหญ่ว่ารวยจากพืชกระแสนะมันก็คนขายต้นพันธุ์ทั้งนั้นแหละ พวกเนี้ยรวยจริงนายทุนทั้งนั้น ลึกลงไปกว่านั้นถ้าสังเกตให้ดี รายใหญ่มักจะมี connection กับรัฐบาล น่าแปลกเนาะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เดี๋ยวใน อี พี สอง มาฟังเทคนิคการชักจูงให้ปลูกกันต่อ กดหัวใจกดติดตามแล้วก็บันทึกไว้ก่อนจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ ถ้าเพื่อนคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดติดตามไว้นะ อัพคลิปใหม่ทุกวัน